สิ่งที่เมสันเมาท์ต้องทำเพื่อที่จะกลายเป็นตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ หนึ่ง ความคงเส้นคงวาในฟอร์มการเล่น หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเมาท์คือการรักษาฟอร์มการเล่นให้คงที่ในทุกๆเกม การเล่นในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เขาได้รับความไว้วางใจจากผู้จัดการทีม และเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งของเขา การที่เขามีช่วงที่ฟอร์มไม่ดีในฤดูกาลก่อนทำให้เขาต้องพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพได้ในระยะยาว สอง การมีส่วนร่วมในการทำประตู แม้ว่าเมาท์จะเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์เกม แต่เขาจำเป็นต้องเพิ่มจำนวนการทำประตูและแอสซิสต์เพื่อช่วยทีมให้มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเขาถูกคาดหวังให้เป็นหนึ่งในแหล่งที่มาของประตูในตำแหน่งกองกลางตัวรุก สาม การปรับตัวกับระบบของทีม เมาท์ต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบและสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแตกต่างจากเชลซีที่เขาเคยเล่นมาก่อน เขาต้องเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง ภายใต้การคุมทีมของเทนฮาก และปรับการเล่นของเขาให้สอดคล้องกับความต้องการของทีม สี่ การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีม การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม เช่นบรูโน่ แฟร์นันเดส คาเซมิโร่ และกองหน้าของทีม เป็นสิ่งสำคัญ เมาท์ต้องพัฒนาเคมีในทีม เพื่อให้การเล่นร่วมกันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในด้านเกมรุกและการป้องกัน ห้า ความสามารถในการเล่นภายใต้ความกดดัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มีความคาดหวังสูง และเมาท์จะต้องรับมือกับความกดดันจากแฟนบอลและสื่อได้ดี การทำผลงานที่ดีในเกมใหญ่และเกมที่มีความสำคัญ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจมากขึ้น หากเมาท์สามารถพัฒนาปรับปรุงในด้านเหล่านี้ได้ เชื่อว่าเขาจะมีโอกาสมากขึ้น ที่จะกลายเป็นผู้เล่นหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้